คณะกรรมการรวบรวมข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานที่เลขาธิการกกต.ตั้งขึ้นก่อนส่งให้กกต.ลงมติส่งหรือไม่ส่งคำร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญสั่งยุบพรรคเพื่อไทยและ 6 พรรคร่วมรัฐบาลนายอิทธิพรบุญประคองยอมรับในกรอบเวลาการทำงานเบื้องต้น 30 วันแต่ถ้าไม่เสร็จก็สามารถขยายเวลาไปอีก 30 วันหลังจากนั้นจะขึ้นอยู่กับเลขาธิการกกต.ค่ะว่าจะใช้เวลาสรุปนานแค่ไหนเงื่อนไขก็อยู่ที่ถ้าพบว่ามีการกระทำฝ่าฝืนกฎหมายอันนำไปสู่การยุบพรรคก็จะส่งให้กกต.พิจารณาลงมติและตามกระบวนการขั้นตอนของกฎหมายรวมถึงระเบียบกกต.ข้อที่ 7 วรรค 2 ที่เปิดโอกาสให้ผู้ถูกร้องเข้ารับทราบและชี้แจงข้อกล่าวหาด้วย
ผู้ร้องผู้ถูกร้องมันขึ้นอยู่กระบวนการนะครับ แต่ว่าระเบียบว่าด้วยการรวบรวมข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานข้อ 7 วรรค 2 บอกว่าคณะกรรมการรวบรวมข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานจะต้องเปิดโอกาสให้ผู้ถูกร้องเนี่ยมารับทราบข้อเท็จจริง แล้วก็มีโอกาสแสดงความคิดเห็น แล้วก็เสนอเอกสารหลักฐานประกอบการพิจารณาด้วย เพราะฉะนั้นมันมีขั้นตอนการดำเนินการอยู่ ซึ่งอาจจะต้องใช้เวลาบ้างนะครับ ก่อนที่เขาจะรวบรวมและเสนอท่านเลขาธิการครับ
อดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกล และพรรคการเมืองที่เพิ่งจะถูกยุบล่าสุดนะคะนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ก็เห็นว่ากกต.ควรจะเปิดโอกาสให้ผู้ถูกร้องเข้าชี้แจงข้อเท็จจริงเพื่อพิจารณากำหนดโทษตามสัดส่วนไม่ใช่การพิจารณาแบบเหมารวมทุกเรื่องต้องสั่งยุบพรรค แล้วก็ตั้งคำถามแล้วก็ชี้ว่านี่เป็น2มาตรฐานหรือไม่กับกรณียึดอำนาจรัฐประหารการกระทำที่เป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองเหตุใดจึงไม่มีการกำหนดโทษ
ของก้าวไกลตอนนั้นเขาต่อสู้ก็คือว่าไม่มีโอกาสได้ชี้แจงตามระเบียบใหม่ที่ทำหลังการยุบอนาคตใหม่ ตอนนี้ระเบียบมันเกิดขึ้นแล้วพรรคเพื่อไทยก็ควรที่จะมีโอกาสได้ชี้แจงครับ เพราะถ้าเกิดมีโอกาสให้ชี้แจงแล้วจบที่กกต.ไม่จำเป็นต้องไปถึงศาลรัฐธรรมนูญเพื่อไทยมีสิทธินั้นที่จะได้รับทำเพราะว่าอันนี้ก็คือเป็นระเบียบทุกพรรคก็ควรที่จะมีระเบียบกัน ก็อย่างที่เคย ใช้ในการแถลงตอนยังเป็นก้าวไกลผมยังบอกว่าไม่ควรมีสองมาตรฐาน ไม่ควรมีการยุบพรรคแบบทางด่วนกับยุบพรรคแบบทางธรรมดา แล้วก็ในการที่มีโอกาสให้เขาชี้แจงเนี่ยมันเป็นสิทธิในการที่ไม่ไปผูกขาดอำนาจของกกต.มากเกินไป
เลขาธิการกกต.มีคำสั่งตั้งคณะกรรมการรวบรวมข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานเพื่อพิจารณาลงมติส่งคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญสั่งยุบพรรคเพื่อไทยและ 6 พรรคร่วมรัฐบาลกรณียินยอมให้นายทักษิณ ชินวัตรครอบงำชี้นำหรือไม่เมื่อวันที่ 18 ตุลาคมที่ผ่านมาซึ่งกกต.ประชุมวันนี้เป็นเพียงการรับทราบความคืบหน้าในการทำงานนะคะขณะเดียวกันที่ประชุมกกต.ก็มีคำสั่งเลื่อนการพิจารณารายงานผลการตรวจสอบคุณสมบัติของแพทย์หญิงเกศกมลเปลี่ยนสมัยสมาชิกวุฒิสภาออกไปเป็นสัปดาห์หน้า แต่กกต.มีมติส่งศาลรัฐธรรมนูญขอให้วินิจฉัยสมาชิกภาพสวของนายสมชายเล่งหลักต้องสิ้นสุดลงหรือไม่หลังศาลฎีกาพิพากษาเพิกถอนสิทธิการเลือกตั้งเป็นเวลา10 ปีเนื่องจากนายสมชายอดีตผู้สมัครรับเลือกตั้งสสสงขลาพรรคภูมิใจไทยรู้เห็นซื้อเสียงเลือกตั้งปี 2566 ค่ะ